ทางลง อ่อยเยอะๆอ่อยเยอะ
แต่พี่ตีเขาฝึก
สายเหลืองอ่ะ อืออุ้ยพร้อมกันเลยอ่ะ พร้อมกันเลย ไม่อยากเสียงดังนะครับ โอ้หมายมันเล็กมากนะโอ้โหมันกินพร้อมกันเลย ซื้อเหยื่อไปกี่บาท
พันพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยครับ
พันสองร้อยกว่าบาท
ซื้อไปทำอะไรพันกว่าบาท
ตก
ตกปลาครับ
ตกปลามีหมายเด็ดหรืออะไร
ครับ
ไม่
ไม่มีหมายเด็ด
ไม่ครับ
แต่ว่าเงินมันเหลือ ครับด้วย <laughs> จริงเหรอเตะบอลกันคนละทีได้ไหม
ครับ
ใครเตะบอลชนคานได้ เอายักษ์ทองไปเลยหนึ่งคัน
ครับ
เออทีเดียวเลยนะ
ครับ
อ่ะลุยเลย เอาให้ได้
หมดครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel วันนี้เราอยู่ที่
สองร้อยลุงพล ใช่ค่ะ
โอ้โหยังไม่ไปไหนกันใช่ไหม ปลากำลังกินดีเนาะ
ใช่
อ่ะแต่วันนี้วันเสาร์นี่ลูกค้าเยอะแน่เลยเนาะ
เยอะหมดเลยโซนหนูเราก็เลยแยกโซนมาตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
โอ้โหแล้วปลามันจะมายันนี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ดู
ครับผม
ว่าปลามันไปแบบทั่วบ่อ
อืม
ครับผม
อืมโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวมาหาผลงานตรงนี้บ้างตรงนี้เป็นจุดที่เอ่อลูกค้าเนี่ยสมมุติถ้าจะไปเอ่อรีสอร์ทนะครับต้องตรงไปนู่นเลยเราอยู่ตรงปากทางนี่แหละ เออก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงนะไปหาผลงานกัน ทางลง อ่อยเยอะๆอ่อยเยอะ อ่าเราตกปลานิลมาสักระยะหนึ่งนะครับเริ่มสังเกตเห็นว่าการกินของปลานิลเนี่ยไม่เหมือนปลาอื่น
เราต้องจับจังหวะมันอมพ่นอมพ่นแบบไวมาก
อืม คือถ้าวัดไม่ทันเนี่ยก็ไม่ได้ตัว
ใช่ค่ะ
มันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนวันนี้เราจะแก้ทางโดยยังไง
ใช้ขนมปังเกี่ยวบนติ้งแทนเม็ดโฟมค่ะ
ปกติเราใช้เม็ดโฟมนะครับแล้วมันอมเข้าไปมันรู้ว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่ของกิน
ใช่ มันพ่นไวมากอ่ะ
มันพ่นทิ้งเลย
บางทีข้อมือกระตุกจะวัดแล้วเงี้ยมันก็พ่นออกมา
อืม ถ้าไม่อยู่ตรงคันเนี่ยวิ่งมาวัดยังไงก็ไม่ทัน
ใช่ค่ะ
วันนี้จะใช้วิธีการใช้ขนมปังเนี่ยแหละถ้ามันอมเข้าไปเฮ้ยมันกินได้มันนิ่มมันหอมมันอร่อย
มันกินเลย
มันอาจจะกินเลยอันนี้คือสิ่งที่เราคิด
เรา ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า นี่อ่างเปาแผนกผสมเหยื่ออันนี้ก็เป็นรำผสมไฮเกรดนะฮะ ใช้ตัวรำเยอะๆหน่อยนะครับ เวลาเราอ่อยลงน้ำเหยื่อลงไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเริ่มเข้าแล้วนะครับ เอฟ ซี เนี่ย เห็นไหมฮะเป็นฝูงเลย แต่หมายตรงนี้น้ำตื้นนะครับไม่รู้ว่าเวลาปลากินแล้วมันจะระแวงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูฮะ
ไม่น่าเอาขนมปังผิวน้ำเลย
ที่มันอยู่ผิวน้ำเพราะมันเล็มกินลำมันชอบกินเหยื่อเล็ก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตีเขา
สายเหลืองอ่ะ อืออุ้ยพร้อมกันเลยอ่ะ พร้อมกันเลย ไม่อยากเสียงดังนะครับ โอ้หมายมันเล็กมากนะโอ้โหมันกินพร้อมกันเลย เป็นไงติ้งขนมปังเป็นไง
ได้เรื่อง
ความลับนะครับ เอฟ ซี คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้ใช้เม็ดโฟมแล้วก็ใช้เป็นตุ้งติ้งนะครับปั้นไฮเกรดติดตัวเบ็ดวัดไม่ค่อยติดปลามันอมแล้วมันพ่นถ้าปั้นไฮเกรดติดตัวเบ็ดเนี่ยถ้าเราปั้นแน่นไปอ่ะปลาอมแล้วมันก็ถุยทิ้งพอติ้งขนมปังเนี่ย มันกินแล้วมันมันไม่คายเลยฮะถือว่าเป็นทางที่ดีนะอันเนี้ยคือเทคนิคเนี่ยเป็นความบังเอิญนะครับในถังเหยื่อที่เราผสมมาเนี่ยมันมีขนมปังอยู่แล้วมันมีเศษขนมปังเล็กๆหมิวมันก็เลยลองเอามาเกี่ยวติ้งดูปรากฏว่าได้ผล
ใช่ค่ะ
นี่คลิปคลิปนี้เลยออกไปซื้อขนมปังนะครับ
ก็เลยเอา ใช่เอาซื้อขนมปังมาเพราะเราไม่ได้เตรียมมากะว่าไว้ว่า
อืม
ใช้ไฮเกรดกับ เม็ดโฟม
อืมโอ้โห ไม้แรกสวยเลยฮะวัดพร้อมกันเลย
มันตับ
วันนี้นะครับเราเตรียมคันมาทั้งหมดเนี่ยสี่คันใช่ไหมกะว่าจะคนละสองคันแต่หมิวบอกว่าหมายแบบเนี้ยแค่คันเดียวเนี่ยก็ไม่ทันแล้วเพราะมันต้องเฝ้าคันเบ็ดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
มันดึงแล้วมันก็ต้องรีบวัดเลยอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วพอหมิวใช้คันเดียวเนี่ยมันเหลือสามคันใช่ไหมไอ้เปาหยิบมาพันตีสามคันเลย ไม่เห็นเหรอช่วงนี้ณพลเขาเครียดอยู่ใช่ไหมหมิว
ใช่ผมลูกค้าปลาออกเยอะเขา
เออปลากินดีจริง
หน้า เข้าไปแล้วเจอเขาหน้าเขาซีด
อืมหน้าเขาซีดแต่ว่าเวลาถามเนี่ยว่าคิดยังไงเวลาลูกค้าได้ปลาเยอะเขาจะตอบนะว่าโอ้ยดีลูกค้าได้ปลาเยอะเดี๋ยวเขาก็กลับมาใหม่ใช่ไหมแต่เราฟังน้ำเสียงแล้วเหมือนเหมือนเหมือนเขาก็แอบแอบเครียดเหมือนกัน
ๆดี ใช่ เมื่อเขากัดกัดฟันอ่ะ ดี ไม่เป็นไรลงไม่ได้บ้า
เออ เฮ้ยมือไม้สั่นกันเลยเหรอ
หาข้าวแล้วมือไม้สั่น
นี่เรามาถ่ายคลิปทุกวันนี้นี่เอาปลากลับวันละสิบตัวสิบตัวตลอดเลยนะ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะลงอีกแล้ววันอาทิตย์ นะ แต่ว่าณพลเนี่ยไปอีกแล้วเป้านี่ดูสิ
อุ้ย
ระวังตัวเบ็ดนะ เห็นว่าพรุ่งนี้จะลงอีกหนึ่งคันรถนะครับประมาณหกเจ็ดร้อยโลนะ ก็ลองติดตามณพลได้นะครับเวลาเขาลงปลาเขาก็จะถ่ายทอดสด หมายวันนี้นี่ค่อนข้างตื้นนะฮะ
ตื่น
โอ้ยขอบคุณครับ <laughs> ใจหายวาบเลย <laughs> เห็นเงียบๆ ดูท่าแต่ละคน ดี เอฟ ซี <laughs> คือมันยืนตรงๆไว้ได้เลยนะคือมันต้องพร้อมจับคันแล้ววัดนะฮะ โอ้โหเนี่ยเนี่ยช้านิดนึงก็ไม่ทันครับ ตอนใช้เม็ดโฟมเนี่ยอาการหนักกว่านี้ครับ ต้องจับทิ้งไว้เลยคัน ขณะที่เขาปั้นเหยื่อนะครับตาเขายังต้องจ้องมองที่สายอย่างเดียวเลย <laughs> ละสายตาไม่ได้ เมื่อก่อนถ้าตกหน้าดินเนี่ยเราจะมีเวลาตัดคลิปใน TikTok ใช่ไหม เจอตกปลานิลเนี่ย <laughs> ไม่มีเวลาเลย มาอีกหนึ่งแต้ม เข้าปากไหม นะปลาเกี่ยวขนมปังเนี่ยเข้าปากทุกตัวครับ ช่วงนี้กินปลานิลบ่อยเลยใช่ไหมหมิว
ใช่ค่ะ
เมนูอะไรที่เอากลับไป
เมื่อวานเอายี่สกเอาไข่ไปต้ม
อ๋อ
กับท้อง
ยี่สกใหญ่เมื่อคลิปที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไข่แน่นเลยเหรอ
<coughs> แน่นเลยเอาไปต้มยำแล้วก็ตรงตรงหน้าท้องมันอะเอาไปต้มยำ
อืม
ส่วนเนื้อแม่ไปแดดเดียว
อืม
ส่วนปลานิลเอาแบ่งให้บ้านย่าให้บ้านอาคนละสองตัว
อืมเอาไปทอดได้อะไรได้นะ
ใช่
ถ้าหมิวหาอะไรรองตูดคันไว้หน่อยอะเราจะจับคันง่ายคือไม่ต้อง ลงไปจับที่พื้นอะ โอ้ยนู่น อุ้ยเนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่าตกยังไงก็กินนะ แต่มันก็กินทุกไม้แหละ <laughs> แต่มันไม่ใช่ว่าตกยังไงก็ได้ ไม่งั้นปลาไม่เหลือเยอะขนาดนี้ อะไรนะ สวัสดีครับ <laughs> ทำอะไรกัน มาตกปลาเหรอได้ยัง
ยังครับ
ยังเลย โอ้โห เมื่อกี้ลุงตกปลาอยู่แล้วพี่หวานโทรไปบอกว่าโหมีเด็กมาสี่คน มาซื้อเหยื่อเยอะมากใช่เราใช่ไหม
ครับ
เนี่ยก็เลยรีบออกมาเลย ซื้อเหยื่อไปกี่บาท
พันพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยครับ
พันสองร้อยกว่าบาท
ซื้อไปทำอะไรพันกว่าบาท
ตกตกปลาครับ
ตกปลามีหมายเด็ดหรืออะไร
ครับ ไม่ครับ
ไม่มีหมายเด็ด
ไม่ครับ
แต่ว่าเงินมันเหลือ
ครับ
ครับด้วย <laughs> จริงเหรอ
ครับ
ไหนขอดูหน่อยซื้อเหยื่ออะไรบ้าง
เอ้ยครับผมครับผมรักดีซี
โอ้โหมีอุปกรณ์กันครบทุกคนเลยเหรอ
ครับ
สี่คนมีสี่คันเลยป่ะ
อ๋อแต่ของของผมขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
โอ้โหโอ้โห airline airline เนี่ยอย่าเอาไปใส่รวมกับกับยางตัวอื่นนะเดี๋ยวมันจะละลายเราต้องใส่ในกล่องอ่า
ครับ
airline สี่ตัวแล้วอะไรอีกอะ โอ้โหเตะแก้คันโอ้โหยักยางโอ้โห หมดไปเป็นพัน
ครับ หัวจีครับ
โอ้โห ทำไมถึงซื้อเหยื่อเยอะขนาดนี้อ่ะ
เอาไปตกครับ
เคยเคยใช้เหยื่อไหมแล้วแล้วได้ปลาไหม
ได้ครับ ได้
อ๋อคือเคยใช้แล้วมันได้ผล ใจปั้มจริงๆเด็กกลุ่มนี้นี่มาจากไหนกัน
ไปบาร์ไปครับ
แพปลาบางเลนเหรอ
ครับ
โอ้ มีคันมีอะไรกันหมดแล้วใช่ไหมเอาอย่างนี้ลุงมีเกมมาให้เล่นในฐานะที่พวกเราแบบใจปั้มซื้อเหยื่ออุดหนุนกันขนาดนี้นะอยากได้คันยักษ์ทองกันปะ
อยาก
ยากครับ
<laughs> ไม่ง่ายนะเกมเกมนี้เห็นเมื่อกี้ซ้อมบอลกันมาเข้าไปเล่นกันมา คิดว่าตัวเองเตะบอลชนคานได้ไหม
ได้ ได้ครับ
อ่า
แข่งแล้วครับ อันนี้เล่น อันนี้เล่นจักรวาลผมเล่นเรียวเรียวอะคาเดมี่ครับ
โอ้โหโปรไฟล์ไม่ธรรมดาครับ เอาอย่างนี้ เตะบอลกันคนละทีได้ไหม
ครับ
ใครเตะบอลชนคานได้ เอายักษ์ทองไปเลยหนึ่งคัน
ครับ
เออทีเดียวเลยนะ
ครับ
ไปลุย โห เอฟ ซี ครับเมื่อกี้นะฮะให้น้องเขาซ้อมกันคนละสามสี่ลูกนะครับเตะโดนกันเกือบทุกคนแต่อยู่ที่ว่าพอให้เตะจริงๆเนี่ยจะเตะโดนไหมมีโอกาสแค่คนละหนึ่งครั้งถ้าไม่ได้คือไม่ได้เลยนะ เลือกจุดเองเลยนะตรงไหนก็ได้ถ้าใกล้ไปบางครั้งมันก็ยากไกลไปก็อาจจะยากนะเอาเลือกตำแหน่งที่เราถนัด อ่าเอาจุดนี้เลยนะเลือกเองนะ
สวัสดีครับผมเด็กชายสุเทพครับ เรียนอยู่โรงเรียนบ้านโรงเรียนครับ อยู่ชั้นป หก ครับ
อ่า
วันนี้ผมจะมาชิงคันยักษ์ทองครับ
แต่ไอ้เตะทีเดียวเลยนะ
ครับ
เอ้า โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาคนต่อไป
สวัสดีครับ ผมชื่อเปาครับ ผมไม่ได้เรียนครับ
อ่ะลุยเลย เอาให้ได้ เรียบร้อย ดีใจป่ะ
เยี่ยม
เฮ้ยปกติมีคันเบ็ดยัง
ยังครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
อ้าวแล้วเมื่อกี้สามคันในรถของใคร
เพื่อนซื้อมาให้ครับ
เอาวันนี้มีคันยักษ์ทองแล้วหนึ่งคันเดี๋ยวมาดูผลงานคนต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอาร์ม มาจากโรงเรียนบางเลนพิทยามหนึ่งครับ วันนี้ผมจะชิงคันยักษ์ทองครับ
เอาลุยเลย นิดเดียว เอาสุดท้าย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายก้องครับ มาจากโรงเรียนบางเลนวิทยาครับวันนี้ผมจะมาชิงคันยักษ์ทองครับ
อ่ะตั้งใจ เพื่อนได้ไปแล้วหนึ่งคน โอ้โอ้โอ้เรียบร้อย เอ้ยเด้แอคเลย หมิวอ้าวถ้าหมิวทำได้เดี๋ยวให้คันไม้ไผ่หนึ่งคัน ระยะนี้เลยต่อให้เด็กไป ว้าย มันไม่ง่ายนะครับ เอฟ ซี นี่แต่วันนี้ครับโอ้โหได้ไปสองคัน อ่านี่ครับด้วยความที่เด็กๆกลุ่มนี้นะครับ ใจปั้มกับเราเราก็ใจปั้มกลับไปนะฮะแล้วก็แลกมาด้วยความสามารถครับท้ายิงบอลชนคานซึ่งเขาทำได้จริงช็อตเดียวเลยครับสี่คนโดนไปสองคนครับโอ้โหวันนี้ถามพวกเราว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มหรอกครับแต่ว่าใจแลกใจครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มอบให้น้องเลยหมิว นี่มูลค่าคันก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท โอ้โห สุดยอดนะ โอเคก็เป็นไง สนุกไหม
สนุกครับ
แล้ววันนี้ได้เจอพี่หมิวเป็นไงมั่ง สวยปะ
สวยครับ
สวยครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยววันนี้อยากถ่ายรูปไหม
ยาก
อ่ะ เชิญเลย แล้วก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ